สวัสดีครับ 1009สมุนไพร เรื่องเล่าสมุนไพรบ้านนาป่าโคก สมุนไพรดีๆที่เราอาจจะหลงลืมและนึกไม่ถึงกัน วันนี้1009สมุนไพรก็มีสมุนไพรดีๆมาแนะนำอีกเช่นเคยครับ เป็นสมุนไพรดอกสวยที่นิยมปลูกเป็นไม้ประดับครับ ทางบ้านเกิดของ1009สมุนไพรจะนิยมใช้ใบไปแทนดอกไม้บูชาพระ ไปไหว้พระหรือตักบาตรตอนเช้าครับ เป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณดีแต่ก็มีพิษเช่นกันนะครับ ดังนั้นจึงต้องรู้จักวิธีการใช้ให้ถูกต้องด้วยครับ สมุนไพรในวันนี้ของเราก็คือ ต้นรำเพยครับ รำเพยจะเป็นไม้ทรงพุ่มขนาดกลางครับ สูงประมาณ 2-5 เมตร ทรงพุ่มไม่ผลัดใบ มีชื่อเรียกต่างกันไปครับ เช่นยี่โถฝรั่ง ต้นกระบอก ดอกสาลา บานบุรี หรือกระดังงาเป็นต้นครับ ลำต้นก็จะมีสีเทาแกมเขียวครับ แต่กิ่งก้านสาขาออกไปลักษณะทรงพุ่ม ทุกส่วนของต้นถ้าทำให้เกิดแผลจะมีน้ำยางสีขาวออกมาครับ โดยจะเป็นพิษทำให้ระคายเคือง ใบก็จะเป็นใบเดี่ยวครับ เรียงสลับถี่ รูปขอบขนานแคบ โคนใบสอบ ปลายใบแหลม ขอบใบเรียบ แผ่นใบเรียบสีเขียวเป็นมัน จะไม่ผลัดใบครับ ดอกจะออกเป็นช่อที่ปลายกิ่ง โดยจะมี3สี คือสีขาว สีโอรส และก็สีเหลืองครับ แตกต่างกันไปตามแต่ละประเภทครับ กลีบดอกจะมี5กลีบ เชื่อมติดกันเป็นหลอด คล้ายกับกระบอกแตร หรือว่าลำโพงครับ โดยจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ ผลจะมีลักษณะคล้ายสี่เหลี่ยมรูปร่างค่อนข้างกลม มีแถบยาวเป็นสันตลอดทั้งผล มองดูจะมีลักษณะเหมือนทหารใส่หมวกครับ ตอนเด็ก1009สมุนไพรชอบนำมาทำเป็นหัวตุ๊กตาเล่นครับ ผลดิบก็จะมีสีเขียวครับ เมื่อแก่ก็จะมีสีดำ ผลจะมีพิษตลอดทั้งผลครับ เมล็ดจะมีสีน้ำตาลครับ โดย1ผลก็จะมี1เมล็ดครับ เรามาดูสรรพคุณทางยาของรำเพยกันดีกว่าครับ อย่างที่1009สมุนไพรได้เรียนข้างต้นครับ ว่ารำเพยจะมีพิษ ดังนั้นการใช้เป็นยาสมุนไพรจะต้องทำความเข้าใจให้ถ่องแท้ครับ เปลือกต้นจะมีรสขมเอียน ต้มน้ำดื่ม ใช้แก้ไข้มาลาเรีย ใช้เป็นยาถ่าย ใช้ในปริมาณมากก็อาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้นะครับ เปลือกต้นนำมาตำใช้ทารักษาโรคผิวหนัง ลำต้นที่เป็นกิ่งเล็กๆนำมาต้มน้ำดื่มใช้แก้โรคหลอดลมอักเสบ ใบจะมีรสเอียนและเมา ใช้ต้มน้ำดื่ม มีสรรพคุณเป็นยาถ่ายและทำให้อาเจียน แต่ใช้ในปริมาณมากก็เป็นอันตรายนะครับ เมล็ดรำเพยมีสรรพคุณเป็นยากระตุ้นและบำรุงหัวใจครับ แต่การใช้ก็จะต้องใช้ให้ถูกต้องในปริมาณน้อยๆนะครับ ถ้าใช้ไม่ถูกต้องในปริมาณมาก จะทำให้กล้ามเนื้อหัวใจเป็นอัมพาต ลำไส้เล็กบีบตัว ตัวเย็นและถึงตายได้ครับ ข้อควรระวังเป็นอย่างมากก็คือ รำเพยจะเป็นพืชที่มีพิษครับ การใช้เป็นยาสมุนไพรจะต้องใช้อย่างถูกต้องและเข้าใจอย่างถ่องแท้ครับ สตรีมีครรภ์ห้ามใช้ครับ เพราะจะทำให้แท้งลูก นี่คือเรื่องราวดีๆของรำเพยที่1009สมุนไพรนำมาฝากครับ1009สมุนไพร เรื่องเล่าสมุนไพรบ้านนาป่าโคก สมุนไพรดีๆที่เราอาจจะหลงลืมและนึกไม่ถึงกัน วันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ